สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวต้อมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับวันนี้นะครับบ่าวต้อมและทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับจะมาทายเปิดคลิปนะครับ เปิดราคาควายให้พี่น้องนะครับ ได้ได้ชมนะครับ ได้เลือกซื้อได้เลือกซื้อเลือกหานะครับควายเอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ พี่น้องการคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดอนาคตนะครับพ่อพันธุ์นะครับ พี่น้องเป็นควายหนุ่มนะครับแข้งขานี่โอ้ใหญ่นะครับโครงสร้างดีหลีนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาถามเจ้าของนะครับ แม่เพิ่นนะครับ จะเปิดราคาเท่าใดแล้วผมจะทายละเอียดของตัวควายสุยางนะครับ พี่น้อง แม่เราไม่อยากเข้ากล้องนะครับ พี่น้องแม่เอาแต่เสียงแม่เขานะครับ แม่ครับ แม่ซื้อว่าจังไดครับ
แม่พิมพาจ้ะ
แม่พิมพา แม่เขาอยู่บ้านไหนครับ
บ้านนาเจริญจ้ะ ตำบลนาจาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผม แม่ครับแม่จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่
จำบ่ได้จ้ะ
จำบ่ได้แม่นบ่
จ้ะ
อืมเอาสั้นเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ พี่น้องเป็นเบอร์โทรของแม่ เดี๋ยวแม่ให้ผมทีหลังเนาะ
จ้ะ
ครับ แม่เพิ่นซื้อว่าจังไดครับ
ซื้อหยกจ้ะ
ซื้อหยกเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าไผ่ครับแม่
เป็นหลานของใบหยกจ้ะ
หลานของใบหยกพ่อเพิ่นซื้อว่าไหนแม่พ่อจะรู้จักบ่ครับ
พ่อเพิ่นซื้อ ซื้อหยังคะซื้อซื้อใบหยกจ้ะ
ซื้อใบหยกอะเนาะ
จ้ะ ควายมาจากบ้านโนนโจดโนนงามจ้ะ
อืม เพิ่นมีความสูงหลายปานใดแม่
ความสูงสิอยู่ประมาณร้อยห้าสิบขึ้นนะจ้ะ
ร้อยห้าสิบขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ควายได้สองควายได้สองปีหกเดือนจ้ะ
เพิ่นได้จากปีแล้ว สองปีหกเดือนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ป้าแต่ว่าแข้งขาเพิ่นใหญ่อีหลีนะแม่สอนแข้งขาเพิ่นนะครับ พี่น้อง แม่เคยได้ประกวดไปยังบ่ได้
บ่จ้ะ
เลี้ยงน้ำพุน้ำเขาเลยเนาะ
จ้ะเลี้ยงแต่อยู่บ้านน้ำพุน้ำเขาน้ำไร่น้ำนาเฮานี่แหละจ้ะ
โอ้พี่น้อง บ่ค่อยได้มีผู้ใดมาหาเนาะแม่เนาะบ่ค่อยรู้จักกันเนาะ
จ้ะ
ป้าพี่น้องตัวค่อยตัวบักใหญ่เลยนะครับว่าแค่สองปีกว่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะสองปีหกเดือนจ้ะ
ฟันได้รุนไปครับ
ยังจ้ะ
ป้าพี่น้องสอนแข้งขาเพิ่นนะครับบั้นท้ายเพิ่นก็ใหญ่นะครับ พี่น้องคนหางใหญ่หางดกหางดำหางบ่มีตำหนินะครับ แม่จุงเบื้องหน้าตานะครับ เพิ่นห่วงกินหน่อยไหมเนาะ ป้าเล็บแม่ <laughs> เล็บบักอย่างหนานะครับ พี่น้องและแข้งขาเพิ่นใหญ่อีหลีนะครับสอนแข้งขาเพิ่นนะครับ
ทางนั้นก็ได้
แม่ได้กินอาหารบ่
บ่จ้ะ
ป้าขนาดบ่ได้กินอาหารนะครับ พี่น้อง
ย่างข้างหน้า
แม่จุงเบิ่งก่อนโอ้ห่วงห่วงกินอีหลีก็เลยบ่เกรงใจตากล้องเลยแม่ กินอย่างเดียว <laughs> คนคนเขาเพิ่นใหญ่นะครับ พี่น้องกากระบาลกระบาลใหญ่เปิดดี
อืม
อืมอันนี้ดมดมครับนี่เชื่องครับ กระบาลใหญ่เนาะแม่เนาะครับ
จ้ะ
นะครับ มีตาแต้มแจ่มจ้ำอยู่นะครับ พี่น้องคอสองอ่องถุงน่องขาวนะครับ อันนี้คือเพิ่นเกียกขี้โคลนขี้ตมนะครับบ่ได้ล้างนะครับ แม่ให้ถ่ายแบบธรรมชาติเลยนะครับบ่ได้ตกแต่งอย่างนะครับ พี่น้อง หน้าเขาวงเขาเพิ่นสวยนะครับ วงเขาตกขั้นซ้อนนะครับ พี่น้องแม่แม่เพิ่นจะเป็นควายเขาเล่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเขาเขาเพิ่นกะได้ทั้งแม่อยู่นะครับ พี่น้องแต่ว่าโคนเขาใหญ่อยู่นะครับแม่เอาจับเขาไปนะครับ ผมสิทายครับคุ้นค้นอยู่พี่น้องคุ้นค้นนะครับ
ผู้ใดก็จับได้
เออสอนแข้งขาเพิ่นแม่แม่แข้งขาเพิ่นคือโพดคือโพดนะครับอันนี้ย่างให้เบิ่งนะครับ พี่น้องควายบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ
ห่วงกิน
ห่วงกินความสูงร้อยห้าสิบบวกเนาะแม่เนาะ
จ้ะบ่ได้วัดโดนแล้วเนาะ
ไม่วัดโดนแล้ว แต่ว่าโครงสร้างใหญ่นะครับ พี่น้องมักเลี้ยงกระดูกโครงสร้างเพิ่นนะครับ แม่เพิ่นนี่ความสูงร้อยสี่สิบกว่านะแม่เนาะ
จ้ะ
สี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบสามจ้ะ
แม่เคยเห็นโตโตโตพ่อเพิ่นอยู่แม่นบ่
จ้ะเคยเห็นอยู่จ้ะ
กะใหญ่กะสูงนะแม่เนาะ
ใหญ่สูง
อืมแม่สิเปิดไว้หลายปานใดครับราคา
ว่าสิบกว่านี่แหละจ้า
สิบสิบกว่ากว่าหลายปานใดแม่กว่าต้นหรือกว่ากว่าปลายครับ
ต้นนึกไปตาละว่าสิบห้า
<laughs> เอาสิบห้าเนาะ
ตาละว่าสิบห้าจ้ะ
แม่เนาะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะแม่เนาะ
จ้ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้บ่แม่
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้เนาะมาคุยกันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้คือเหมาะอีหลีนะครับ พี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ พี่น้องครับเพิ่นกับเป็นควายที่มีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ พี่น้องคือกระดูกเพิ่นใหญ่อีหลีนะครับแต่เนื้อหนังนี่เพิ่นบ่ค่อยเต็มเพราะหยังเนาะแม่เนาะเพิ่นบ่ได้กินอาหารนะเนาะ
จ้ะ
คือแม่เพิ่นเป็นเลี้ยงอ่าเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ พี่น้องก็คือกินหญ้าจนเฟี้ยงนอนน้ำปกตินะครับ พี่น้อง ถ่ายลำตัวรอบข่ายอีกจากรอบนะครับ แม่เพิ่นเพิ่นขึ้นควายแม่เทียบไป
ขึ้นแล้วจ้ะ
แม่ แม่แม่ได้ผสมจากจากแม่แล้ว
เพิ่งให้ทับได้สองตัวนี่แหละจ้ะ
เพิ่งสองตัวเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นควายนุ่มน้อยนะครับ พี่น้องยังบ่ได้เห็นผลงานนะครับ แม่เรากับเพิ่งจะเปิดรับผสมเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นมาขอผสมจังซี่บ่แม่
แม่น เอานาขึ้น
เพิ่นหู้เพิ่นเชื่องเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาสำหรับแม่เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยแล้วบ่เนี่ยครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่มือออก <laughs> จ้ะ
เออมือออกเลยเนาะแม่เนาะ เพิ่นมีนิสัยจั่งใดแม่
กะฮู้อยู่จ้ะ
หู้อยู่เนาะแม่เนาะ
คุ้นเคย
อืม
บ่ฮ้ายบ่ฟืดบ่ฟื้อดอก
ขี้เล่นมาแม่ขี้เล่นอยู่เนาะ
ขี้เล่น เป็นนิสัยเด็กน้อยอยู่ <laughs>
เป็นนิสัยเด็กน้อยอยู่คือตัวใหญ่นะครับ พี่น้องแต่ว่าหักหักเป็นคนนิสัยเด็กน้อยอยู่นะครับ
อืม
อืมอันนี้ก็ดมกันนะครับสองปีกว่าโอ้ซอแม่นเต็มควายเนาะแม่เนาะกระดูกเบอร์นี่นะครับ
จ้ะ
พี่น้องกระดูกกระดูกเบอร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไปปรับกับพัฒนากับแม่แม่บ้านๆแม่น้อยๆนะครับ พี่น้อง
ถอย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 
ไข่ดีลึงดีนะครับ พี่น้องมักหลายอย่างกันแม่ <laughs> มักเบิดทุกอย่างเลย <laughs> โอ้ยแข้งขาเพิ่นแม่แม่แข้งขาเหยียดแข้งขาตรงแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่นะครับพี่น้อง
มองกล้องมองกล้อง มองกล้อง
ว่าอยากอายผมเลยแม่ว่าอยากอายผมเลยแม่ปกติไปถ่ายนี่สิแบบไว้ตัวอื่นเนาะแม่เนาะมันสิแบบเหลียวเบิ่งระแวงเฮาสิไหมครับ
เออ นี่เซ้ยแล้ว
อันนี้แม่นี่คือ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 จินนะครับจินอย่างเดียวนะครับบ่ได้สนใจเลยครับหน้าตารอครับพี่น้องหน้าหน้าตารอเลยล่ะมีครบนะครับเอกลักษณ์ควายไทยมีครับตาแต้มแจ่มจ้ำคอสองอ่องนะครับถุงน่องนี่ขาวนะครับพี่น้องแต่ว่าหักเกียกขี้ดินขี้โคลนนะครับกำไรขาดขาทั้งสี่ข้างนะแม่เนาะ
จ้ะ
บ่เรื่องกีบเล็บนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับพี่น้องกีบเล็บใหญ่หนาดีนะครับรวมๆแล้วนี่คือเป็นควายงามได้โดยสมบูรณ์นะครับพี่น้องอืมนี่ครับย่างมาหาคุ้นเลยนะครับพี่น้องคุ้นเลย
ไผเลี้ยงก็เลี้ยงง่าย
ผู้หญิงก็เลี้ยงได้นะแม่เนาะ
<laughs> แม่น
อืมลูกหลานเลี้ยงได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นควายอยู่กับคอกเขานะแม่เนาะเขาได้จับได้บายนะครับ
จ้ะ มันฮ้อน
ห่อนแล้ว
ฮ้อนแล้วอยาก
เอาสั้นแม่ให้ให้แม่ทิมที่อยู่นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมให้ไว้ใต้คลิปทีนึงแม่ที่อยู่เพื่อพี่น้องท่านใดสนใจมาเบิ่งตัวจริงนะครับแม่
จ้ะ บ้านนาจานจ้ะ ตำบลนาจาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนี่แหละจ้ะ
ครับเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจมาเบิ่งตัวจริงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเพื่อเพื่อนมาเบิ่งแล้วอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับพี่น้อง บ่าวต้อมเบิ่งแล้วนะครับ พี่น้องคือควายตัวนี้บ่มีตำหนินะครับ และก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับ พี่น้องขาดความสมบูรณ์คือขาดความความอ้วนไปหน่อยนึงแม่เนาะเพราะว่าแม่คือเลี้ยง
เลี้ยงธรรมชาติเลยจ้ะ
เลี้ยงแบบธรรมดาธรรมชาตินะแม่เนาะ
จ้ะ
บ่ได้เลี้ยงขุนหารบ่ได้กอกบ่ได้ยัดนะครับ
บ่ได้
พี่น้องควายสุขภาพดีนะครับ มักแต่แข้งขาเล็บตีนเพิ่นโอ้มักมักมักทุกอย่างแหละแม่เอา <laughs> มักทุกอย่างเลยครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ แม่เราเปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทก็สามารถต่อรองกันได้อยู่นะครับ แม่มีตัวเดียวนี่เนาะสิขายเนาะ
จ้ะ
เอาจังสั้นคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมบ่าวต้อมและแม่พิมพานะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า